สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการจัตุรัสอาชีพค่ะ กับลิซ่าอลิสาสิทธิวงศ์ค่ะ และในวันนี้ค่ะรายการจัตุรัสอาชีพของเราจะพาคุณผู้ชมไปทบทวนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของภูมิภาคต่างๆกันค่ะ ที่ได้กลายมาเป็นอาชีพที่สร้างทั้งรายได้หลัก และรายได้เสริมอย่างเป็นกอบเป็นกำค่ะ ซึ่งรายวิชาแรกที่เราจะทบทวนกันในวันนี้ก็คือวิชาผ้าบาติกนั่นเองค่ะ อาชีพยอดฮิตและสร้างชื่อเสียงให้แก่ประชาชนในภูมิภาคทางใต้ และอีกหนึ่งวิชานั่นก็คือวิชาแปรรูปสมุนไพร อีกหนึ่งรายวิชาที่นำเอาภูมิปัญญาของคนท้องถิ่น จากวิธีการปรุงยา และการสกัดยาจากพืชผักในภูมิภาคของตัวเอง กับศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครวัดวรจันยาวาสกันอีกครั้งค่ะ ในจัตุรัสอาชีพวันนี้ขอเสนอตอนภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างอาชีพค่ะ และก่อนที่เราจะไปทบทวนเกี่ยวกับรายวิชาทั้งสองรายวิชานี้ เราไปที่วิชาแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ กับรายวิชาผ้าบาติกของศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครวัดวรจันยาวาสจะเป็นอย่างไรกันนั้น เราไปทบทวนอีกครั้งกันเลยค่ะ
ผ้าบาติก หรือผ้าบาเต๊ะ เป็นคำที่กลุ่มชนทั่วไปโดยเฉพาะในภาคใต้รู้จักกันดี ซึ่งหมายถึงผ้าชนิดหนึ่งที่มีลวดลายและสีสันสวยงามตามจินตนาการของผู้ออกแบบในลักษณะต่างๆ ซึ่งมองเห็นกันจนชินตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายของบุรุษหรือสตรี การผลิตผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าคลุมศีรษะของสตรีชาวมุสลิม หรือเครื่องมือเครื่องใช้บางอย่าง ก็นำผ้าบาติกมาผนวกเข้ากับงานศิลปะ ตกแต่งให้เกิดความสวยงามได้อย่างน่าอัศจรรย์ บ่งบอกถึงความเป็นแก่นลึกในจินตนาการของผู้จัดทำ ซึ่งแม้กระทั่งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ก็ได้นำเอาความสวยงามของผ้าบาติกมาออกแบบเป็นเครื่องแต่งกายประจำไปเลยก็มี และนี่อาจเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในความงามของผ้าบาติก ที่เรามองเห็นในความเป็นเนื้อแท้ของผ้าบาติกก็ว่าได้ และคำว่าบาติก หรือปาเต๊ะ แต่เดิมเป็นคำในภาษาชวา ซึ่งใช้เรียกผ้าที่มีลวดลายเป็นจุด ดังนั้นคำว่าบาติก จึงมีความหมายว่าเป็นผ้าที่มีลวดลายเป็นจุดๆด่างๆ ซึ่งกรรมวิธีในการทำผ้าบาติกนั้นอาจกล่าวได้คร่าวๆ ว่าเป็นการนำผ้ามาประดิษฐ์โดยใช้เทียนปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสี และใช้วิธีการแต้ม ระบาย หรือย้อมในส่วนที่ต้องการให้ติดสี มีทั้งพิมพ์เทียน แต้มสี ระบายสี ย้อมสี ดังนั้นผ้าบาติกจึงเป็นได้ทั้งงานหัตถอุตสาหกรรม และงานศิลปะประยุกต์ที่รวมอยู่ในตัวเดียวกัน การลงสีย้อมสีในบางครั้งอาจทำให้สีซึมเข้าไปในเนื้อผ้าอีกสีหนึ่ง หรืออาจซึมเข้าไปตามรอยแตกของเส้นเทียน จึงทำให้ผ้าบาติกมีลักษณะปลีกย่อยแตกต่างกัน แม้ว่าจะใช้แม่พิมพ์อันเดียวกันก็ตาม ซึ่งนั่นหมายถึงผ้าบาติกแต่ละผืนนั้นมีความสวยงามแตกต่างกัน นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในความมหัศจรรย์ของผ้าบาติก ซึ่งอาจถือได้ว่าผ้าบาติกแต่ละผืนจะเป็นศิลปะหนึ่งเดียว
ค่ะ อ่าดิฉันอ่ากิ่งการแก้วบัวขาวค่ะ เป็นวิทยากรศูนย์ฝึกอาชีพวัดวรจันยาวาสอ่าวิชาผ้าบาติกค่ะ แล้วก็งานเพ้นท์ ค่ะ ต้นกำเนิดจริงๆก็คือมาจากมาเล มาจากมาเลมาเลหรืออินโดหลักๆเขาบาติกติ๊กก็คือ เป็น art ติ๊กก็คือจุด ก็คือการจุดการ mark เมื่อก่อนสมัยก่อนของของอินโดเขาจะเป็นลักษณะการหยดเทียน ถ้าเราสังเกตดูจากการหยดหยดเทียนซ้ำๆหรืองานพิมพ์ เขาก็พัฒนามากันเป็นการใช้ handmade เขียนเอา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้นกำเนิดมาจากที่นู่นเข้ามาทางใต้แล้วขึ้นมาหาเราก็เป็นอาชีพเป็น ชื่อเสียงของทางใต้ไปค่อยเผยแพร่มาตามสถาบันการศึกษาต่างๆอย่างสมัยเรียนที่พ่อช่างเงี้ยเขาก็จะมีแทรกเข้ามามีมัดย้อมมีงานผ้าอะไรเงี้ยค่ะกระทั่งระดับปริญญาตรีก็ยังมีการเรียนบาติกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น บาติกที่พัฒนามาแล้วพัฒนาจากเดิมๆงานซ้ำๆเดิมๆตอนนี้ก็คืออ่ามันอยู่ที่แนวความคิดของแต่ละบุคคลบางทีก็จะมี ลายเฉพาะตัวที่คนมีความสามารถอาจจะเป็นลายไทยลายที่ ที่ไม่ไม่ซ้ำกับคนอื่นควรจะเป็นอย่างนั้นเราถึงจะอยู่ได้ในเมื่อทุกคนคือการทำเนี่ยมันจะลอกเลียนแบบกันตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องหนีตลาดนิดนึงใช้ความคิดของตัวเองงานพวกนี้มันจะอยู่กับตลาดได้นานอะไรเงี้ยค่ะเราต้องหนีอ่ะ เราต้องทำเองมีความสามารถที่สามารถที่จะเขียนเองได้ ออกแบบเองได้ใช้ความคิดของตัวเองเราอย่าไป ทำซ้ำตามคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดีกว่า คนรุ่นใหม่ก็เด็กเด็กศึกษาในสถาบันหรือเด็กที่มาเรียนอย่างที่เราเห็นเห็นเด็กเข้ามาเรียนมามาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีเรื่อยๆส่วนมากของเราจะเป็นพัฒนาตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เพื่อประกอบอาชีพเด็กก็เพื่อ อ่าทำเวลาว่างเกิดประโยชน์อย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ ด้วยด้วยเอกลักษณ์ของผ้าบาติกหนึ่งคือคนไทยก็มีชื่อเสียงที่ทางใต้ก็คือบางคนก็เป็นงานที่แบบ อืมเป็นเอกลักษณ์ของ ของแต่ละบุคคลด้วยแสดงออกทางการที่เราทำผ้านี่แหละเป็นการแสดงออกมันถึงอยู่ได้นานบางทีคนชอบอยากจะเขียนอยากจะระบายอะไรออกมาใช่ไหมเหมือนที่เราเห็นอย่างเงี้ยบางทีอ่ามันก็เหมือนกับคนเราวาดรูปอะเราอยากใส่อะไรลงไปเราก็ใส่ลงไปเราก็บางคนทำเพราะความสุขทำเพราะอยากจะทำทำเพราะใจชอบบางทีอ่าไปซื้ออาจจะในราคาที่แพงอยากลองทำเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็ มันอยู่ที่ความชอบอะมันก็ยังมีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางคนก็จะชอบอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรเงี้ยค่ะจริงๆไม่จำเป็นอยู่ที่ใจรักไหมชอบงานศิลปะไหมถ้าถามว่า อาอาจจะยังไม่ชอบศิลปะแต่ว่าในเมื่อเราลงมือมาทำแล้วอาจจะชอบมันโดยโดยที่เราไม่ตั้งใจก็ได้งานพวกนี้เพราะบางคนอุ้ยฉันทำไม่ได้ฉันวาดรูปไม่เป็นมันไม่ใช่มันอยู่ที่การ เราต้องลงมือทำลองดู บางคนก็ชอบชอบจนแบบไม่อยากไปทำอย่างอื่นแล้วก็ก็ก็สามารถที่จะสร้างอาชีพได้ประกอบอาชีพได้อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ใจรักด้วยค่ะถ้าพูดถึงว่าถ้าคนเข้าไปประกอบอาชีพจริงๆนอกจากจะเปิดร้านแล้วเราก็เข้าไปในโรงแรมในสถานที่ที่ที่แบบ เราเข้าไปในแบบลักษณะว่าออกแบบสถานที่ห้องพักหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มีแนวของเราเข้าไปร่วมอย่างเงี้ยมันก็ได้คือบางคนก็คิดว่าทำแค่ขายมันไม่ใช่ก็มีก็มีประสบการณ์ที่แบบทางโรงแรมมาติดต่อเราอยากทำเป็นเซตของห้องเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มันก็สามารถที่จะมีงานได้เรื่อยๆพวกนี้ก็พัฒนาออกสู่ตลาดได้ไงไม่จำเป็นที่บ้านเราก็ได้เราไปทำที่อื่นก็ได้แต่ว่าเราใช้ใช้แนวของประเพณีทางบ้านเขาเข้ามาอะไรเงี้ยหรือแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยก็อยู่ได้ก็มีคนที่เขาประสบความสำเร็จทางนี้ก็มีอะค่ะประชาชนทั่วไปกับเด็กช่วงปิดเทอมซัมเมอร์อะไรเงี้ยจะมีเด็กค่อนข้างจะเยอะอะอย่างเดือนเดือนกุมภามีนาเนี่ยเข้ามาอีกทีนึงคือคนของเราก็คือจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ค่ะจะเยอะอย่างเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเด็กๆผู้ใหญ่บ้างแต่ผู้ใหญ่ยังถ้าเปรียบเทียบเสาร์อาทิตย์กับวันธรรมดา อย่างอย่างอะไรเงี้ยก็คือวันวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเหมือนว่าตัวเด็กๆอะนะคะเด็กเข้าเสาร์อาทิตย์เอาเกิดอ่ะ เวลาว่างอ่ะผู้ปกครองก็ไม่รู้จะให้ลูกไปไหนก็มานั่งเรียนกับเราก็มันก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะพอค่ะสำหรับของที่นี่พอพร้อมทุกอย่างได้ตลอดเวลาค่ะหลักสูตรของอ่าของศูนย์ฝึกอาชีพวัดวรจันทาวาสเนี่ยก็คือของบาติกนี่จะมีหนึ่งเดือนแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นหลักสูตรสี่เดือนค่ะ วันอาทิตย์วันเดียว ค่ะจันทร์ถึงศุกร์นี่อ่า หนึ่งเดือนวันอาทิตย์สี่เดือนเพราะไม่มีวันเสาร์ ถ้าถามจริงๆถ้าคนมีความมุ่งมั่นจริงๆอ่ะเดือนหนึ่งพอไหม ถ้าคนเขาแบบ เต็มร้อยก็ได้ ทักษะเขามีพื้นฐานมาบ้างนิดหน่อยก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะสองเดือนเพื่อความแบบมั่นใจในตัวเองเวลาทำอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลานิดนึง
การทำผ้าบาติกในระยะแรกยังคงทำกันเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูง หรือทำเฉพาะในวัง แต่ก็มีผู้ให้ความเห็นขัดแย้งว่าน่าจะเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ใช้กันเป็นสามัญ ผู้ที่ทำบาติกมักจะเป็นผู้หญิง และทำหลังจากว่างจากการทำนาในคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ประชาชนชวาได้ปรับปรุงวิธีการทำผ้าบาติก แก้ไขวิธีการผสมสี แต่ทั้งนี้วิวัฒนาการมาจากความรู้ดั้งเดิมในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม การทำผ้าบาติกผูกขาดโดยสุลต่าน และถือว่าการทำผ้าบาติกเป็นศิลปะในราชสำนัก โดยมีสตรีในราชสำนักเป็นผู้ผลิต ผ้าบาติกในยุคนี้เรียกว่าคราทอน เป็นผ้าบาติกที่นิยมเขียนด้วยมือ แต่เมื่อผ้าบาติกได้รับความนิยมมากขึ้น และมีลูกค้ามากมาย การทำผ้าบาติกก็ได้ขยายวงกว้างขึ้น การผูกขาดโดยครอบครัวสุลต่านก็สิ้นสุดลง ศิลปะการทำผ้าบาติกได้แพร่หลายไปสู่ประชาชนโดยทั่วไป
งานผ้าบาติกนั้นมีวิวัฒนาการจากการเปลี่ยนแปลงรูปแบบกันไปตามยุคสมัยค่ะ จึงได้มีรูปแบบและลวดลายใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมายเลยนะคะ และในช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาชมแนวทางการประกอบอาชีพของวิชาผ้าบาติกกันค่ะ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ